Tidak ada buangnya di sini, luang itu loh, nuan. Oh, iya. Oh, siap saja, siap saja. kota, tak? Bukan, kota, enak. Bukan, enak. Aduh, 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 makin, nih. Kaki, kaki, ini. Aduh, koi, bon. Koi, nyarjuk, ini poheng, benar-benar. Hmm. เป็นไงอุ่นดําเนี่ยปรมาณมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเปนไงเด้อพักอึ่งคันจำป่าอยู่น้องสะอะไรเป็น้องเอ้ยกาดกาดบนตบพบทีมงานโอ้เสียมนบอลเสียไปเสียไปนัท่านพอฮุยพี่น้องเอ้ยอืมอุ็นไย <c oughs> อาโดวงมันนั่งมันปืตาไรก็แต่ละอย่างเติมยาวนิดนึงทันจัดกระเต็นผ่าในตะจักกูปลาทื่อหนักก็ไปสดุดนะปาดังกันเตียวระตนเราไปดูกะตินกันเดี๋จิกะจักตังเราเอามือหมุดไปเยไล่ซอสไปทำบาน

của nữa rồi, mẹ đã đem mẹ này rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

lam làm cho đồn đợi buồn đợi đợi Nó đợi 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 nó đợi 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 được đợi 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 hai đợi đợi hai đợi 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 làm lọp đợi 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 đợi

và ăn chăm rồi là kiểu như là cái luôn, nhỏ nhỏ mà nhỏ luôn. Mà cái kiểu nhỏ là cái kiểu như là cái cái

นี who, 有有้านี้อ like ันนี Hello, to to ้ด hey, ังผลิตราเราเลยดังนักว okay. ัวสะทายดังตัวเทแรงเราอนนีเอา่เอะอ่อาจารย์ก็จะต้อดูนี่ตาันั้าได้จ้าเอ้เ้อรอได้จ้าได้จ้าปายเจง อาจเรยลาเน่ยบอกะเป็นห้กิอาการเทียวก็ตตองหางอตบุญชายเลยอันนี้เลยไปเรียบคันไปจ้ะว้อาการจะตาจกมเปื่อเลยจันจันเรากดดอง เราไปกรดสายไปนะปล่เลยจ <ừ. S 1> ันกูตามชายหยางแดงดับกะลุนเลย,ยดีงมาลลงจันก็กะบนน้องเตองจ้ะน่อยนี่น่นะกะเองก้อนเกนี่จะต่อหอครับ đây à? này tặng pha luôn ừ. có là chút, chút. Là nó đập hoa à? ừ. cho tay cái bèo gì bựng chà hang được chà bọ luôn, Bít luôn, tịt có lo tay nhầm lọc

แก่ป่วยเจาะแล้วถ่ายเต็มเท่าไหร่ดิดับเลยเลยคิดบอกผมมันนั่นนะดูตัวใหญ่ใหญ่อ๋อกระเปักมาเลยนี่ตัวใหญ่บ้างเอาไใกล้เลยให้บังแค่ขยุกได้กี่ไหนนะโดนกัญเมื่อบนเอาเมื่อในเมื่อหกวัดนะต้องเมื่อจะวิ่ง Việt nam á, tâm được rồi, đều này nại đuôi này này mày mày này, bài này. Ừ. Ăn được ăn mày Được mày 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 Cho mày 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 này đi. อาจารย์ไนทีหัวหัวแก่ปะเต๋อบอยหัวหัวอีกนะนี่น้ำกระมืเลย